สวัสดีค่ะตุ๊กกี้สาวยโสไอร์แลนด์จ้า วันนี้ พามาเบิ่งวิว อืม
Do you like that bicycle?
Yeah. โอ้ย very cold.
Bicycle.
เล็กซี่ หนาวว่าซั่นพากันกระโดดน้ำเล่นพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำได้เล็กซี่ you will fall down there. Thank you. Come on.
Mom?
You fall down there if nobody can help you.
Okay, I guess sit down there.
หนาวพี่น้องเอ้ย มา มาสิบ่ลงมาถ่ายกะ เล็กซี่อยากเข้าห้องน้ำเลยลงมาถ่ายชมให้พี่น้องได้ชม
Freezing! Are freezing, not that way. Want some eat, Mom?
อืม อืมเนี่ย
Walk on the Mm. No! Get away that way! Mom! Going too fast.
หนาวว่าซั่นมีคน ขึ้นโขดหิวกระโดดลงมา ที่เราพี่น้องเอ้ย หนาวกัน เพราะว่า ว่ายน้ำเย็นสิช่วยให้ร่างกายแข็งแรง คลิปหลายหลายพี่น้องแต่ว่าตัดต่อบ่ทันแล้ว เนี่ย ย่างจากอันนี้ลงมาข้างล่าง
I want to go that way.
ไป
Go that way.
มานี่โดนแล้วตั้งแต่ มาเป็นสองปีแล้วพี่น้อง เขาเฮ็ดใหม่
No.
แนมไปก็สิเห็นเมือง เมือง Tramore เนาะ
You know the shock of the cold water? That's what I was afraid of when you got hit first. I was just looking and then Matt pushed me. So what me
เนี่ย
and my chest was, it all just like got pins and needles and
No, I want to go down there. Hey, hey, stop.
บ่ลงไปดอกพี่น้องเอ้ย หนาว มันยังมีคนแบบว่า โขดหิน ตกปลา
Mommy, my hand.
วาด
My hand. My hand.
เนี่ย
Go.
จากมุมนี้เด้อพี่น้องยังมีคน เล็กซี่ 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 เอาเป็นยางไปอันเก้าอี้ยานรถส้น มีโขดหน เอ้ย คนกระโดดน้ำ ปีนหม้องโขดหินสูงๆโดดลงมาพี่น้องเอ้ย แม่นเขาบ่หนาวเนาะ เราละสั่นงอกๆอยู่ ขนาดใส่เสื้อแขนยาว
Mommy,
อะไร
want to go to Daddy.
หือ
The daddy.
ไปไป มา มาทางนี้ลูก นี่จากมุมนี้เนาะ แนมลงไป มีคนลงมาหา รถยาวเหยียด สวัสดีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
Go, Mommy.
โอกาสหน้าพ้อกันอีกคลิปหนึ่ง คลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณค่ะ